วันนี้เราก็อยู่กันในเกม War Engine 0.5 เวอร์ชัน 0.5 ซึ่งเห็นมันแนะนำมาหลายรอบแล้ว ก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าคือเกมอะไรก็เลยลองเล่นดู ก็เป็นประมาณนี้ ซึ่งก่อนตอนแรกมันสร้างรถมาให้แล้ว แต่ว่า ไปลบทิ้ง เป็นรถอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน วันนี้เราจะพาแฟรี่น้อยสมพงษ์แฟรี่น้อยอึ่งไข่ เราจะพาไปซื้อปลาร้าแม่เพ็ญ นี่ เขาเรียกว่า กูมันติดเนินแน่เลยวะ นี่ เขาเรียกว่าไม่ใช่ delete สิเขาเรียกว่าโหมด เขาเรียกว่าเก้าอี้เขาเรียกว่าเก้าอี้นะ โอ้ย อ่ะ ต้องมีบล็อกเชื่อมด้วยอ่ะ วันนี้แฟรี่น้อยจะมาประดิษฐ์แฟรี่น้อยจะมาประดิษฐ์รถกันจะประดิษฐ์รถไป อ้าวเพิ่งเห็นฟิวด้านบนฟิวมันขึ้นข้างบนนี่หว่าไม่ได้ดูจอเลยวันนี้แฟรี่น้อยจะไปซื้อปลาร้าแม่เพ็ญกัน มันเหมือนไอเกมนั้นอะไอเกมที่มันเป็น ลุงขับรถสีแดงแล้วคอหักตายอะ เนื่องจากว่าแฟรี่น้อยตัวนี้นั้น ก่อนหน้านี้เคยเป็นเทวดาอยู่บนสวรรค์ หลังจากที่เขาได้ทำการ ซื้อต้มอึ่งไข่ร้านแม่เพ็ญกินไปแล้วเขาได้ตกสวรรค์ลงมาเพราะว่าไปสนับสนุนการฆ่าสัตว์ต่อชีวิต ไม่ได้กินเจอีกแล้วต่อไป แฟรี่น้อยที่ตกสวรรค์มานั้น จึง ติดใจรสชาติน้ำปลาร้าแม่เพ็ญก็เลยอยากจะไปซื้อมาอีกรอบหนึ่ง เนื่องจากที่ว่าแฟรี่น้อยนั้นตกสวรรค์มาแล้วแฟรี่น้อยก็ไม่มีอะไร เหลืออยู่กับตัวเลยมีเหลืออยู่แค่ เฮ้ยมี fuel tank ด้วยเว้ย น่าจะได้ของเยอะกว่าเดิม นึกถึงเบลโบสเลย แฟรี่น้อยนั้นเขามีทุนทรัพย์ในการซื้อ Common Crate แค่อันเดียว เขาจึงได้ซื้อมาแล้วเขาก็มีของอยู่ตามนี้ ก็คือ fuel tank 1อัน เกราะอีก1อันเกราะแบบไม้ด้วยนะ บล็อกไม้1อันแล้วก็ล้อบล็อกไม้3อันแล้วก็ ล้ออีก3อัน เขาจึงจะ มาสร้างรถถัง ขับไปถล่มบ้านแม่เพ็ญ ไม่ใช่ นี่ อ้าว นี่นะครับตอนนี้ แฟรี่น้อยได้ทำการ สร้างรถอะไรก็ไม่รู้นะครับหน้ายาวมาก น่าจะมองไม่เห็นทางด้วยแต่ไม่เป็นไรเชื่อมจิตมองเอาได้ แล้วกูจะต้องทำยังไงกับอีกอันนี้วะเนี่ย ทำไงอะ เดี๋ยวนะเอาใหม่ดิ ไปเลย แฟรี่น้อย เออ นั่นแหละ เออ เราผ่านมาได้แล้วนะครับ ครั้งแรก แล้วเราก็มาอยู่บนโคลนขี้เลนอะไรสักอย่างหนึ่ง ตอนนี้ เออ อ้าว ชน เอ๊ะ รู้สึกว่าครั้งแรกก็มาถึงตรงนี้นี่หว่า เอ้ย มึงอย่าติดดิ โอ้ย ไปไงอะทีนี้ เนื่องจากที่ว่าเราไปไม่ได้แล้ว เราก็ต้องทำรถคันใหม่ที่เหมาะสมกับลักษณะภูมิศาสตร์ของบ้านแม่เพ็ญ เคยไหมครับกับรถที่คุณสามารถขับไปได้แค่แป๊บเดียว แล้วรถคุณนั้นก็ติดกระบองเพชรตาย ทุกคนน่าจะเคยกันอยู่แล้วนะครับ ทีวีไดเรกขอเสนอ เออมึงไม่ต้องเสนอแล้วมึง ทีวีไดเรกขอเสนอ รถขับไปซื้อปลาร้าบ้านแม่เพ็ญ รุ่นล่าสุดของปี 2569 มาจากอนาคตนะครับผม ไปยืมทำให้ชินโดเรมอนมา โอ้ย ตาย กูทำรถตู้แม่งแล้ว รถรับส่งเนี่ย รถสองแถวรู้จักไหมเนี่ย เออ ไปเร็วซะด้วยมึง ไอ้เหี้ยไปเร็วจังวะเฮ้ย คืออะไรอ่ะ มันทำอะไรอ่ะ มันแรงรับโมเมนตัมมึงไงวะ เออ นั่นแหละ จูบ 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 โอ๊ย ดีไซน์นี้น่าจะ work ดีไซน์นี้น่าจะรุ่ง นี่ เราน่าจะต้องถ่วงน้ำหนักไว้ด้านหน้า ไปเลย แฟรี่น้อย สู่ความว่างว่างไกลโพ้น ไปซะ เออ นั่นแหละ นั่นแหละ อ่ะ แย่แล้ว ไต่ไปก็ยากซะด้วย แต่ไม่เป็นไร เราผ่านขึ้นมาได้ เราเก่ง ชน เออ ทีนี้เราไม่ติด หรือติดวะ โอ้ย ตายหาแม่งติด มี 200 กว่าบาทแล้ว ได้ wood block 2 อัน ได้ fuel tank มาอีก 1 อัน ได้แค่เนี้ยนะ 180 บาท ต้องเล่นกีตาร์เนี่ย ทำไมได้แค่นี้เองอะเฮ้ย เครื่องนั่นเนี่ย เครื่องเนี่ยทำไมทำงานเงี้ย ทำไงทำเงี้ยวะ แย่จัง รถที่มันหน้าตาแปลกๆ มันจะใช้งานได้จริงไหม เราจำเป็นต้องใช้ของหมดจริงไหมเนี่ย น่าจะไม่จำเป็นต้องใช้ของหมดนะ เอาไปแล้วว่าจริงไปแล้ว ว่าไปแล้ว เป็นคนไทยจริงไหมเนี่ย เรียงประโยคแปลกๆ นาน นาน มันเลื่อนไปข้างหน้าได้ไหม ทำเป็นนี่เลย เฮ้ย ไม่ นี่ นี่ โอ้ เออ กระดึบ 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 โอ้ย ตายหาแล้วกู ไปเลย โอ้ย เออ นั่นแหละ นั่นแหละ เออ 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 ดมดมไปซะ ดมพื้นซะ ดมดม อ้าว แม่งชนแล้วแม่งก็ไปแล้ว เอาไว้ถ่วงไง เวลาปีนเขามันจะได้ ปีนได้ง่ายๆ นี่ ดมจุ๊บ จุ๊บ ผมก็จุ๊บไม่หยุดเลยเว้ย เฮ้ย เราจะต้องทำยังไงดี หน้าตามันควรจะต้องเหมือนกับรถปกติ นี่รู้จักเปล่ารถบัสลอนดอนน่ะ คนขับรถบัสลอนดอนแล้วเว้ย รถบัสแบบ international international ดูดิ เอ๊ะ นี่ เฮ้ย เฮ้ย ดีนะเนี่ย โอเค ไม่ดีละ โอ้ย เบื่อว่ะขาด3 บาท ไปยืมตังค่าเช่าวัตถุเพลมาได้ไหมเนี่ย กดเติมวันนี้ไปสัก20 อันอะ เย้ เท่จังเลย เฮ้ย มันดีกว่าที่คิดนะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว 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 เฮ้ย เอาไปต่อ ไปต่อ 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 โอเค มันจะติดตรงนี้เนี่ยแหละ นี่ balance พอดีเป๊ะเลยมึง เฮ้ย เฮ้ย balance พอดีเลยว่ะ เฮ้ย อีรถล้อเดียวนี่แม่งดีกว่าที่คิดเยอะแยะนะเนี่ย ดีกว่าอีรถ2ล้อกูอีก โอเคมันจะไม่ดีตรงนี้แหละ เดี๋ยวขอไป ขับรถไปชนไปฆ่าตัวตายก่อน เดี๋ยวอยากได้กล่อง500บ้าง ไม่ใช่ฆ่าตัวตายตรงนี้สิ ถ้าล้อมันแรงกว่านี้ก็น่าจะดีเนาะ น่าจะชนแรงๆ หรือไม่ก็แบบมีหนามไว้ข้างหน้า มันน่าจะผ่านไปได้นะ ขาดไปบาทเดียว ปึ๊บ 7 บาท โอเค ซื้อเพิ่มเลยจ้ะ 500 เฮ้ย ได้ Basic Engine เว้ย Aluminum Armor Aluminum Block อลูมิเนียม แล้วตัวที่นั่งนี่มันอัปเกรดได้ไหม ไม่น่าจะได้เนาะ Engine คืออะไรอะ ไปแล้วมันจะแรงขึ้นเหรอ โอ้ย ยังไงเดี๋ยวทีนี้อยากได้โมเดลเมื่อกี้ ลองเสียสละ อ้าว เอ๊ะ ก่อนนี้ทำไงวะ ได้อย่างงี้มั้ง ลองเสียสละกันแล้วเปลี่ยนเป็นมอเตอร์ดูแล้วกัน โอ้แรงเกินอะ 2556 naja โอ้ย อันน่าเชิดขึ้นหน่อยดิ หลังหนักไปวะ อีอึ่งไข่มึงตัดใจเถอะมึงไม่น่าจะได้กินแล้วนะ ปลาร้าอะไรเนี่ย
หนูอยากกินส้มตำปูปลาร้ามากเลยนะคะ
เสียงน่าเกลียดชิบหาย อ้าวอ้าวอ้าว เออ เอ้ยลองใส่เกราะดูสิ เฮ้ยก็ยังได้อยู่ เออดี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  balance จะนิ่งขึ้นอยู่ แล้วก็น่าจะชนได้ ได้ไหมวะ ได้ไหม จุบมั่ว ไอ้นั่นมันแจกแซงกูไปแล้วเว้ย พังสักทีดิ เออ กูพังไปด้วยไป เดี๋ยวไปเอารถฟาร์มเงินละ อี500เนี่ย ใช่ไหมมันมีอะไรบ้างอะ มี fuel tank มี engine armor heavy wheel heavy wheel คืออะไรอะ ได้2อันเหรอหรืออะไร เอ๊ะ แล้วคูณ2นี่คืออะไร โอกาสคูณ2หรือไม่ได้2อัน น่าจะได้2อันนะ helium balloon น่าจะให้น้ำหนักลดลงมั้ง half armor ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคนเขาเล่นเกมนี้ไปทำอะไรเหมือนกัน ไม่รู้ว่าคนเล่นหรือเปล่าด้วยซ้ำ แต่มันแนะนำขึ้นมาก็เลยลองเล่นดู ไปซาฟารียังใคร เออ นั่นแหละ หลักๆ น่าจะใช้ความเร็วอะ เดี๋ยวให้ได้ 500 อีกรอบหนึ่ง เอ้ย อะไรอะหนักพุงเหรอ เฮ้ย เอ้า ไม่ได้ทำอะไรเลย เฮ้ย ทำไมอยู่ดีก็เอ็นไปข้างหน้า นี่ไง โอเค เยี่ยม balance พอดีเป๊ะ ปุ๊บ ชน เดี๋ยวนี้คนเขานิยมตั้งชื่อเป็นสัตว์กันเหรอวะ มีทั้ง chicken ทั้ง cat เลยเนี่ย ยา เอ้าเหมือน เออ โอเค โอเค เข้าใจละ ก็คือจริงๆแล้วมันก็จะเอ็นไปข้างหน้านี่แหละ แต่ว่าเราก็ต้องไปตอนช่วงที่มันกำลังเอ็นนิดๆนึงๆพอดี อีกรอบหนึ่งดูซิจะเป็น 499 อีกไหม ถ้าเป็น 499 ทุยโอเค รอบนี้ต้องได้ละ โอเค 500 กว่า มาซื้อ ได้อลูมิเนียม armor แค่เนี้ย อันเดียว อันเดียว Common Crate มันได้เยอะกว่าอีกเหรอเดี๋ยวกูซื้อ Common ดีกว่าทีหลังอะ เออมันมีโอกาสได้ Heavy Wheel ด้วยเว้ยลุงนี้ซื้อ Common ดีกว่า รู้สึกเกมมันค่อนข้างน่าเบื่อเนี่ย หรือมันน่าเบื่อเพราะสร้างไม่เป็นวะ รู้สึกว่าสไตล์มันคล้ายๆ Build a Boat กับอีลุงโล้นๆขับรถสีแดง แล้วก็คอหักไอ้อันนั้นมารวมกันอะมันดูความเป็น Build a Boat แบบว่าสร้างยานพาหนะแล้วก็ไปข้างหน้าเรื่อยๆจนกว่าจะถึงเส้นชัย ซึ่งนี้ไม่รู้ซ้ำว่ามีเส้นชัยหรือเปล่า แต่ว่าไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่ามันมีแบบกล่องให้สุ่มของไปเรื่อยๆแล้วเรื่อยๆ แล้วก็แบบว่าเอาของที่สุ่มได้เอามาสร้างรถสร้างเรือ progress ไปเรื่อยๆ โอเค 203 บาท ขอให้ได้ 5% ไม่เล่นแม่งแล้วมึงไม่ต้องกินแล้วไอ้แฟรี่